ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุกสองภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Naughty Boys and the Frogs. A group of boys were playing next to a swamp. There were a lot of frogs living in the swamp. The boys enjoyed throwing rocks into the swamp. The frogs jumped into the swamp to hide. They were all afraid. In the end, the oldest and bravest frog emerged from the water. It said to the kids,
Stop playing this cruel game. You might enjoy it, but it causes us harm.
Moral of this fable: our fun may be the cause of another's unhappiness.
นิทานอีสปเรื่อง เด็กซนกับกบ เด็กชายกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่ริมสระน้ำซึ่งมีกบอาศัยอยู่จำนวนมาก พวกเด็กๆหยิบก้อนหินมาปาลงสระน้ำอย่างสนุกสนาน ในขณะที่บรรดากบที่โดดลงไปหลบอยู่ในสระพากันกลัวจนตัวสั่น สุดท้ายกบที่แก่และกล้าหาญที่สุดก็โผล่หัวขึ้นมาจากสระและพูดกับเด็กกลุ่มนั้นว่า
เลิกเล่นเกมที่โหดร้ายแบบนี้สักทีเถอะ มันอาจทำให้พวกเจ้าสนุก แต่เป็นอันตรายต่อพวกข้านะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าให้ความสนุกของเรากลายเป็นความเดือดร้อนของคนอื่น
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย